ทุกคนอยู่ดีกินดี มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ให้สมกับการเป็นนายกของประชาชน ไม่ใช่นายกส้มหล่นแบบที่ใครเขาว่ากันขอบคุณครับท่านประธาน
ท่าน
ท่านประธานคะ
เดี๋ยวเมื่อกี้มีใครประท้วงท่านวิทยาเหรอฮะ
ครับ
ครับเชิญ
ท่านประธานครับ กับผมวิทยาแก้วพระ
ท่านประธานคะ
เดี๋ยวก่อนฮะรอท่านวิทยานิดนึง
ใดครับ ขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
เรื่องอะไรครับ
ผมขออนุญาตท่านประธานในการที่จะช่วยกำกับการประชุมสภาให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ช่วงหลังนี้ผมรู้สึกว่าเราไปกันมากครับ บางเรื่องบางราวที่ประธานวินิจฉัยก็ไม่ยอมที่จะยอมรับ แล้วก็การประพฤติตัวในสภาก็ค่อนข้างจะไปกันใหญ่ ไอ้ที่นี่ไม่ใช่โรงแสดงนะครับผมไม่อยากขัดเพื่อนสมาชิกที่อภิปรายเมื่อสักครู่แล้วเอาโน่นเอานี่มาสวมใส่กัน ทุกอย่างที่เอาเข้ามาในห้องประชุมมันต้องได้รับอนุญาตจากท่านประธานสภา และที่สำคัญครับท่านประธานครับ สภาปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเยอะท่าน ข้อบังคับเราเขียนไว้ชัดหลายเรื่อง แต่ท่านก็ผ่อนปรนจนสภาไร้ระเบียบไร้วินัย ผมขออนุญาตหารือนะครับในฐานะที่ผมกับท่านก็อยู่กันในนี้มานาน ท่านครับ ข้อบังคับการประชุมร่วมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบห้า เขาเขียนไว้ชัดเจนครับท่านครับ หนึ่งการอภิปรายต้องเป็นยังไงไม่วนเวียนซ้ำซากไม่ไปเสียสีใครไม่ทำอะไรใครเขาเสียหาย อันที่สองที่สำคัญต้องไม่เอาเอกสารมายืนอ่านในสภาโดยไม่จำเป็น ท่านรู้สึกไหมครับว่า เดี๋ยวเราเจอนักอ่านเก่งๆมาอยู่ในสภาเยอะ ขึ้นมาถึงก็วางจอแล้วก็ action แล้วก็อ่านกันไป ประธานไม่เคยติง ซึ่งทั้งหมดมันผิดข้อบังคับการประชุมสภาเพราะฉะนั้นผมอยากให้ท่านประธานเริ่มเคร่งครัดกับข้อบังคับการประชุมสภาครับ
ครับ
ไม่งั้นประชาชนและเยาวชนที่อยู่ข้างนอกครับ เขาก็จะเริ่มสร้างนิสัยที่ไร้วินัยไร้ระเบียบ และเรานี่จะเป็นตัวอย่างจากนี้ไป เพราะหน้าที่ที่ดีสุดของท่านประธานครับท่านต้องใช้ข้อบังคับเพื่อสร้างกฎและวินัยระเบียบของการเป็นผู้แทนเป็นตัวอย่างสำหรับเยาวชนและประชาชน ก็ขออนุญาตเรียนประธานขอโทษท่านนายกนะครับที่ผมขัดจังหวะนิดหนึ่งแต่จำเป็นต้องทำครับท่านครับ
ครับ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านผู้ประท้วงครับ
เดี๋ยวก่อนครับผมทีละท่านนะฮะ ที
ท่านประธานคะ
ขอทีละท่านนะครับ
ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวสรัสนันท์อนุพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะสมาชิกรัฐสภานะคะดิฉันขอประท้วงโดยใช้ข้อที่ สี่สิบห้า ค่ะใส่ร้ายเสียดสีจะถึงผู้ที่อภิปรายเมื่อตะกี้นะคะ ด้วยความด้วยข้อความที่ว่าเราเป็นรัฐบาลส้มหล่นซึ่งไม่เป็นความจริงนะคะ เราเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชน พรรคก้าวไกลยื่นไม้มาให้เราเราสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้โปรดเกล้าได้ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นขอให้ผู้ประท้วงเอ่อขอให้ผู้ที่อภิปรายเมื่อตะกี้ช่วยถอนด้วยแล้วก็บอกสมาชิกของพรรคท่านนะคะคำว่ารัฐบาลส้มหล่นพูดมาหลายครั้ง พรรคท่านไม่ให้ความเคารพกับกฎหมาย กับการที่มีการโปรดเกล้ามาเพราะฉะนั้นขอให้ทางพรรคก้าวไกลกำชับผู้อภิปรายทุกๆท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับท่านวิโรจน์เชิญครับ
ท่านประธานครับผมขอ
ท่านประธานคะต้องให้ผู้ประท้วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวินิจฉัย
ให้ผู้อภิปรายเมื่อกี้
ตกลงจะหยุด
ถอน
ทั้งหมด
หรือยังฮะ
ก่อนค่ะ
นะครับ เดี๋ยวผมจะวินิจฉัยทั้งสามท่านเลยนะครับ เชิญท่านวิโรจน์ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ครับผมขอประท้วงท่านผู้ท่านผู้ประท้วงทั้งสองคนเลยนะครับตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบห้าท่านนายกเศรษฐาก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ครับพอละ
ท่านจะใช้สิทธิพาดพิงก็ได้แล้วท่านเกี่ยวอะไร
อันนี้พอแล้วนะครับท่าน
สสเพื่อนของผมพูดว่านายกส้มหล่นนายเศรษฐาทวีสินคือนายกส้มหล่น
พอแล้วครับ ท่านท่าน
ท่านมาพูดอะไรรัฐบาลส้มหล่นสองครับผมขอประท้วงท่านวิทยาขอเมื่อเมื่อสักครู่ขออนุญาตที่เอ่ยนามทำไมฮะการเป็นไรเดอร์มันผิดตรงไหนฮะ
ขอ
การที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะสะท้อนถึงความทุกข์ความร้อนของไรเดอร์
ท่านวิโรจน์ยังไม่ได้ฟังผม
มีข้อจำกัดด้วยเหรอครับว่าห้ามใส่เสื้อ
ยังไม่ได้ฟังคำวินิจฉัยผมก่อนเลย
ทำไมฮะตอนหาเสียงก็พูดขอเสียงคะแนนไรเดอร์ทุกคน
ท่านวิโรจน์กรุณายังไม่ได้นั่นนะครับผมยังไม่ได้วินิจฉัยเลยนะครับท่าน เชิญครับ ครับเดี๋ยวผมจะต้องวินิจฉัยครับ
ท่านผมขออนุญาตประท้วงนะครับท่านพูดประท้วงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา และผมก็ยืนยันนะครับว่าผมไม่เคยไปตำหนิอาชีพไรเดอร์ ผมให้โอกาสเขาอภิปรายจนจบ แต่ผมกำลังประท้วงกับท่านประธานสภาในการรักษาข้อบังคับการประชุมรัฐสภา และก็น่าเบื่อหน่ายครับ เดี๋ยวนี้สภาไมโครโฟนอยู่ตรงหน้าทุกคนประธานก็เปิดตลอดใครนึกอยากก็พูดก็กดแล้วก็ตะโกนพูดกันมาเลยไม่เคยเห็นหัวท่านประธาน ทีนี้ผมเข้าใจครับว่านั่งตรงนั้นดูลำบากกับท่านแต่ท่านเลขารองเลขาสองท่านที่นั่งข้างหน้า
ครับ
ท่านต้องเป็นตาแทนท่านประธานเจ้าหน้าที่อีกเจ็ดแปดคนนั่งข้างหน้าต้องเป็นตาแทนท่านประธานใครยกมือฝั่งโน้นไม่ต้องประท้วงถ้าเห็นว่าเขายกนานก็ต้องชี้เขาใครยกมือฝั่งนี้ใครยกนานก็ต้องชี้เขาใครประท้วงก็ต้องประท้วงรอจนกว่าประธานอนุญาตถึงจะกดไมค์พูดไอ้นี่ทะเลอะทะล่าขึ้นมาแต่ละคนกดไมค์ก็พูดได้เลย
ครับ พอแล้วครับท่านวิทยาครับ
ไอ้อย่างนี้มันไม่ได้ครับไม่ใช่สภาครับท่าน
ครับ ครับท่านวิทยาครับผมยอมรับว่า ได้ผ่อนปลนมากเพราะว่าการ การพิจารณาในวันนี้เป็นการแถลงนโยบายของ คณะรัฐมนตรีนะครับดังนั้นก็อนุโลมไปว่าไม่อยากจะไปขัดจังหวะนะครับ สำหรับ ท่านที่ ยก ท่านศิโรจน์ที่ นำเครื่อง แต่งกายของไรเดอร์มามานั้นท่านก็ ท่านก็วางไปแล้วนะครับตอนแรกผมก็จะห้ามท่านแล้วนะถ้ามาชิดนิดหน่อยนะครับ ส่วนถ้อยคำบางประการเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ได้เคร่งครัดก็เป็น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 เรื่องของผมเองเพราะว่า ผมอยู่บนนี้นะครับผมเมื่อกี้ผมก็ต้องเซ็นแฟ้มนะฮะ ต้องตรวจดูว่า มีถ้อยคำถูกต้องหรือไม่อะไรต่างๆบางครั้งมันก็พลาดไปนะครับ อย่างเรื่องส้มหล่นส้มอะไรผมผมจำไม่ค่อยได้นะครับรับจริงๆนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะ เตือนท่านต่อไปแต่ยังว่าว่านะครับถ้าเป็นการพิจารณากฎหมายอะไรเนี่ยผมจะเคร่งครัดมากกว่านี้นะครับขอเรียนให้ท่าน วิทยาแก้วประไดทราบนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านพูดถึง กรณีที่นำ อะไรล่ะ iPad ขึ้นมาอ่าน มันมันมันเป็นมันเป็นของทุกท่านไปแล้วนะครับโลกนี้เป็นอย่างนั้นไปแล้วนะครับดังนั้นก็ อย่าอย่าให้ถึงกับอ่านมากก้มหน้าก้มตาอ่านเลยแค่แค่นั้นก็คงพอนะครับท่านวิทยาเอาแค่นั้นนะครับผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับท่านวิโรจน์ ไม่มีอะไรเลยอย่าไปยุ่งกับทางนี้นะครับ <laughs> ท่านสรัสนันท์นะครับ
ท่านประธานครับตามข้อบังคับถ้าเกิดยืนขึ้น
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ
ท่านประธานคะ
แล้วยกมือเนี่ยครับ
เดี๋ยวยกมือเดี๋ยวท่านพูดนะครับผมต้องวินิจฉัยท่านสรัสนันท์ก่อนครับนะครับผมก็จะดูให้ดีที่สุดนะครับผมเข้าใจคงไม่ต้องขอ ถอนนะครับเพราะว่าผมเองก็
ท่านประธานคะ
ครับ เชิญครับท่านสรัสนันท์
ดิฉันสรัชนันท์ค่ะในฐานะสมาชิกรัฐสภาดิฉันขอประท้วงท่านประธานในข้อที่
ครับ
สี่สิบห้า ค่ะใส่ร้ายเสียดสีทำให้เกิดความเสียหายถึงท่านวิโรจน์ด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ท่านพูดชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีเป็นนายกส้มหล่น ซึ่งเป็นการด้อยค่าอย่างเห็นได้ชัดค่ะเราผ่านการพิจารณาจากรัฐสภาด้วยคะแนนเสียง สี่ร้อยแปดสิบหก เสียง
ครับผมได้รับทราบจากเจ้าหน้าที่แล้วว่าเป็นคำพูดที่
ท่านต้องวินิจฉัยนะคะ
ครับวินิจฉัยแล้วครับว่า
เกิดความเสียหายค่ะท่านนายกรัฐมนตรี
เกิดความเสียหายไปใช้ถ้อยคำ
ยังไม่ได้เริ่ม
ครับ
ที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการเลย
เรื่อง ท่านสรนันท์ครับผมกำลังวินิจฉัยแล้วครับฟังจากเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ มีการ พูดถึง ท่านนายกว่า มีการส้มหล่นอะไรทำนองนี้นะครับขอให้ถอนคำพูดไปนะครับ ท่านศรีโรจน์นะครับถอนเถอะนะครับ เดี๋ยวฟังท่านศรีโรจน์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยท่าน วิโรจน์นะครับ ท่านศรีโรจน์ครับ อยู่ป่ะครับ
ท่านประธานครับ ผมศิริโรจน์ ธนิกุลนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครเขตสองจากพรรคก้าวไกลครับไม่แน่ใจว่าท่านประธานจะให้ผมถอนคำไหนครับเพราะว่าเมื่อกี้ท่านผู้ประท้วงกล่าวหาผมนะครับว่า ผมพูดคำว่ารัฐบาลส้มหล่น
รัฐบาลส้มหล่นครับ
แต่ว่าผมไม่ได้พูดคำว่ารัฐบาลส้มหล่น คำที่ผมพูดคือนายกส้มหล่น ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยครับว่าจะให้ผมถอนคำว่ารัฐบาลส้มหล่นหรือนายกส้มหล่น
ก็เหมือน ครับ ท่านท่านพูดอะไรนะครับส้มหล่นตรงนั้นถอนไปดีกว่านะครับ ไม่ว่ารัฐบาลหรือนายกครับ
ท่านประธานคะ
ท่านสุรนันท์ครับ สุรนันท์ครับ
เช่นเดิมค่ะข้อที่ สี่สิบห้า ต้องถอนทั้งรัฐบาลส้มหล่นและนายกส้มหล่นนะคะ
ครับขอให้ถอนคำว่าส้มหล่นเนี่ยฮะมันไม่ไม่สมควรนะครับ ถอนนะครับเดี๋ยวจะได้ไปต่อท่านนายกกำลังจะชี้แจง
ท่านประธานครับผมศิริโรจน์ ธนิกุลนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครเขตสองพรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐรัฐสภานะครับเพื่อให้การประชุมเดินหน้าต่อนะครับ ผมขอถอนนะครับคำว่าส้มหล่นครับเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นคำว่าส้มทั้งแผ่นดินครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ คงเป็นเรื่องอื่นแล้วท่านทั้งแผ่นดินไม่เกี่ยวแล้วนะครับขอบคุณนะครับที่ถอนนั้นนะครับท่านวิโรจน์ผม ขอ เรียนกับท่านจริงๆเลยเมื่อกี้เราไม่มีอะไรต่อกัน
อ๋อสั้นๆครับท่านประธานครับผมคงไม่ได้ประท้วงอะไรครับ
ไม่มีข้อเถียงอะไรกัน นะครับขอบคุณมาก
เซตเดียวครับเพราะเมื่อกี้ทางท่านประธานก็พูดไปแล้วว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วก็ขอบคุณท่านประธานที่ช่วยสั่งสอนสมาชิกนะครับให้เข้าใจว่าโลกเปลี่ยนไปแล้วนะครับขอบพระคุณครับ
ไม่ไม่ไม่ท่านอย่าผมไม่ได้สั่งสอน นะครับเดี๋ยวเขาเอานั่นมาท่านวิโรจน์เชื่อนะครับขอร้องที นะครับฟังท่านนายกดีกว่านะครับ ท่านจะจะจะ ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่อง แรงงานคราวนี้แหละท่านจะได้รู้
ท่านประธานคะ
ว่าท่านนายกเป็นไงครับ
ท่านต้องกำกับการประชุมนิดนึงนะคะ
ครับ
ท่านวิโรจน์ยังไม่ได้ ถอนคำพูด
ตอนเขาพูดเรื่องไหนครับ
นายกส้มหล่นค่ะ
ท่านวิโรจน์เขาไม่ได้พูดดิ
พูดค่ะ
เราพูดเหรอฮะ <laughs> มาอีกคน ท่านวิโรจน์เอาคำพูดของเขามาพูดต่อใช่ไหมครับถอนท่านนั้นนะครับ นะครับขอบคุณนะครับ ท่านวิโรจน์ครับ พูดกันสักนิดหนึ่งนะครับ ผม
ท่านท่านท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ
ผมขอประท้วงครับ
ไม่ต้อง
ท่านสรัสนันท์ครับ
ไม่ต้องประท้วง
ให้ท่านสรัสนันท์ถอนคำว่าส้มหล่นเพราะท่านพูดเยอะที่สุดในสภาแล้วครับตอนนี้
ไม่เอาคนละเรื่องเลย คนละเรื่องกันนะเขาเขาพูดอย่างนั้นนะถ้าพูดนิดเดียวนะครับท่านท่านวิโรจน์แล้วเดี๋ยวเรายังมีอีกหลายเรื่องนะครับ ท่านบอกว่า ท่านท่าน ท่านเพียงแต่เอาคำพูดของคนอื่นมาซ้อนอันนี้ขอถอนไปด้วยนะครับท่านวิโรจน์นะครับนะครับขอความกรุณาครับเดี๋ยวจะฟังท่านนายกดีกว่า
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
ครับ
ครับผมพัฒนา สัพโสสกลนครเพื่อไทย ผมประท้วงท่านประธานด้วยนะครับท่านประธานต้องนะครับควบคุมการประชุมแล้วก็ประท้วงผู้ที่
ก็กำลังควบคุมอยู่ครับ
ขออนุญาตเอ่ยนามครับท่านวิโรจน์นะครับ
ไม่เอาครับ
ซึ่งจริงๆแล้วสภาแห่งนี้นะครับท่านประธาน ผมก็ได้ยินข่าวนะครับตอนแรกบอกว่า จะอภิปรายสร้างสรรค์นะครับผมว่า
พอแล้วครับท่าน
นะครับ
นะครับนะครับ
นิดเดียวครับท่านประธานนิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นการประท้วงกันไปตลอดนะครับ
มันมันต้องประท้วงนะฮะท่านประธานเพราะว่ามันเสียหายนะฮะท่านประธาน
ท่านวิโรจน์ท่านจะเชื่อของ เดี๋ยวผมกำลังท่าน
ผมผม
ขอท่านวิโรจน์
ผมผมผมให้เกียรติทางน้องๆนะฮะประเด็นนี้จริงๆอยากให้ท่านวิโรจน์ถอนซะนะเรื่องนี้
ของของน้องๆนี่จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันก็จะได้จบจะได้เดินต่อ
ท่านประธานที่เคารพครับท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ ครับ เห็นไหมครับ
ผมผมขออนุญาตประท้วงท่านพัฒนาครับ
เอาแล้วครับ
เรียกผมน้องๆผมไม่เคยมีพี่ชายสันดานแบบนี้ครับ
พอแล้วไม่เอานี่เห็นไหมท่านท่านต้องถอนแล้วไม่ได้นะครับคราวนี้ ท่านวิโรจน์ต้องถอนแล้วนะครับส้มหล่นในนั้นยังไม่สำคัญ
ผมผมผมอย่างนี้ท่านประธานไม่เป็นไรฮะท่านพระท่านวิโรจน์นะครับ
ท่านไปว่าเขาท่านสันดานไม่ได้ครับ หยุดนะครับ ไม่ให้ใครพูดแล้วนะครับ ท่านวิโรจน์ท่านต้อง ถอนคำว่าสันดานนะครับ
ผมเคารพท่านประธานครับผมขอถอนคำว่าสันดานผมขอแก้เป็นว่าผมไม่เคยมีพี่ชายแบบนี้ก็แล้วกันครับ
ครับ นะครับฟังท่านนายกกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับรอฟังท่านดีกว่า นะครับ